เคนะครับ เรามาดูครับ เพราะฉะนั้นแผนนี้มันสุดยอดมันสุดยอดยังไงนะยังไม่พอเรื่องความสุดยอด จุดแข็งของแผน i ทเวล ก็คือ อันที่หนึ่งสายเงาครับ สายเงาคืออะไรครับ เราเนี่ยเมื่อเมื่อแต้มเรามีเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมองว่าทุกๆ ห้าสิบคะแนนที่เกินออกไปเนี่ยจะเป็นหนึ่งสายเงา ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีอันนี้เอามาลงถ้าเรามี ห้าสิบคะแนนนะครับอ่ะถ้ามีร้อยคะแนน คอมพิวเตอร์มันจะมองเป็นเรามี ห้าสิบ แล้วมีเงาเกิดขึ้นมาอีก ห้าสิบ นะครับยกตัวอย่างเนาะผมลองวาดเล่นๆนะครับ เรานะครับมีร้อยคะแนน คอมพิวเตอร์มันก็จะมองเป็นเรามี ห้าสิบ และมีสายเงาเกิดขึ้นอีก ห้าสิบ นะครับ ถ้าเรามี หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนล่ะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะมองเป็นเรามี ห้าสิบ และมีสายเงาเกิดขึ้นอีก ห้าสิบ สองอัน นี่คือสิ่งที่คอมพิวเตอร์มองทำนองเดียวกันครับ กลับมาที่อันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเรามีเท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบ เราก็เลยมี ห้าสิบ และมีสายเงาอีก
สาม
สามร้อย อยู่ข้างล่าง ไอ้สามร้อย ข้างล่างก็คือ ห้าสิบหก ขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะก็กลายเป็น ห้าสิบ นะครับ พอกลายเป็น ห้าสิบ ปุ๊บ แต่ขาจริงๆ มีขาเดียวอ่ะ เรามาดูนะครับ เรามาดูนะครับ ดูดิครับ จริงๆ คือถ้าเรามี หก สายเราได้ สองเปอร์เซ็นต์ กี่ชั้นครับ
สาม
สาม ชั้นนะ แต่วันนี้พอเรามี หก สายงาน คือมันเกิดจากขาเงา แล้วบวกขาจริงอีก ก็แสดงว่าพอเรามี สามร้อยห้าสิบ บวกของจริงตรงนี้กลายเป็นกี่สายครับ เจ็ด สายงาน เจ็ด สายงานเราก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สาม ชั้นเลยครับ ก็นับไปเลย ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ไอ้เงาของเราก็ถือเป็นชั้นด้วยนะครับ วันนี้ Unilever บอกว่าสายเงาเป็นแผนที่แบบแตกจากคนอื่นเลยนะครับ เราจึงเรียกว่าสุดยอดมากๆ วันนี้ถึงบอกว่าควรจะมีอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ คะแนนไว้ก่อนดีที่สุด เราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวนะครับ ที่กล้าจ่ายแบบสายเงาครับ สุดยอดไหมครับอาเสียงมือดังๆให้แผนเราด้วยนะครับเพราะยังไม่พอนะครับ เรายังมีในเรื่องของการรวบชั้น รวบชั้นคืออะไรครับ คือบางคนเนี่ยงง งงว่า เอาแล้วถ้า downline คนนี้ downline คนนี้ครับ ไม่ซื้อของอ่ะ คนนี้ไม่ซื้อของอ่ะ แล้วคนนี้จะนับเป็นชั้นที่สามไหม ถ้าเป็นที่อื่นนับชั้นที่สามนะครับ แต่ของ Unilever บอกว่า ถ้าเขาไม่ซื้อไม่ซื้อไม่นับชั้นนะครับ มานับชั้นนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง มีการรวบชั้นขึ้นมา เราดูหลักการรวบชั้นดีๆนะครับ ที่ที่อื่นไม่มีนะครับ นอกจากที่เราครับ เขาบอกว่าหลักการรวบชั้นคือเริ่มจากตัวเราครับ ถ้าไล่ลงมาเจอคนเนี่ยดูซิถึง ห้าสิบคะแนนหรือยัง ถ้าไม่ถึงไม่นับ มันเป็นยังไงเรามาดูครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มีเท่าไหร่ครับ สามสิบ สามสิบ นับชั้นไหม ไม่นับ เอ สอง มี สี่สิบ ไม่ถึง ห้าสิบ นับไหมครับ ไม่นับ เอ สาม ถึง ห้าสิบ ยัง ถึงแล้ว ถึงแล้วเตรียมนับ แล้วนับแบบรวบชั้น คือเอา ห้าสิบ บวก สี่สิบ บวก สามสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน และนับเป็นชั้นที่หนึ่ง ดูดีๆนะครับ ชั้นที่หนึ่งของเราคือนับทุกคนครับ เอ สี่ ถึง ห้าสิบ ยังครับ ถึงแล้วเพราะมันหกสิบก็นับเป็นชั้นที่สองดังนั้นนะครับถ้าวันนี้เรานับไล่อย่างเรานะ เอ หนึ่ง ไม่ถึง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 ไปร้อยชั้นนะครับ ก็เท่ากับมีการรวบจากชั้นล่างมาถึงชั้นบนกลายเป็นชั้นที่หนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าเราสปอนเซอร์คนกรุงเทพกรุงเทพสปอนเซอร์คนสมุทรปราการสมุทรปราการไปเพชรบุรีจากเพชรบุรีไปหาดใหญ่จากหาดใหญ่ไปเบตงครับ งั้นเรารวบชั้นจากเบเบตงไป กรุงเทพสุดยอดไหมเรารวบเรารวบแบบสุดยอดเลยนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างหนึ่งอยู่นี่ครับเราครับนำ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ห้าสิบ ถึงยังครับถึงแล้วเป็นชั้นที่หนึ่งครับ เอ สอง ถึงไหมไม่ถึง เอ สาม ไม่ถึง เอ สี่ ไม่ถึงเฮ้ยไม่มีใครแล้วอะทำยังไงอะถ้าเป็นที่อื่นตัดทิ้งแต่ของเราอนุญาตครับเป็นการถึงแม้ไม่มีใครแล้วและไม่ถึงห้าสิบ ก็รวมสายเป็นชั้นที่สองจ่ายเงินให้เราครับสุดยอดไหม สุดยอดมากนะครับมาดูอันที่สามอันที่สามเราอยู่นี่ครับเราไปหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็นศูนย์ไม่นับ เอ สอง เป็นยี่สิบไม่นับ เอ สาม สามสิบไม่นับ เอ สี่ สี่สิบไม่นับถามว่าตัวนี้รวบชั้นไหมครับ
รั่ว
รวบครับและรวบทั้งหมดเป็นชั้นที่หนึ่งครับ สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
งั้นแผนของเราจะมีจุดแข็งในเรื่องของสายเงาและการรวบชั้นเรารวบชั้นแบบ unilevel เราเลยเรียกแบบนี้ว่า dynamic compression จำมันได้ดีๆนะครับอ้าวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างนะครับ นี่ยังไม่พอครับวิธีการนะครับถ้าคุณอยากได้เงินมากขึ้นอยากได้เงินมากขึ้นนะครับขอให้คุณเปลี่ยนตำแหน่งจาก บี เอ นะครับมากลายเป็น เอส บี เอ ทำยังไงครับคือทำยังไงก็ได้ให้ พี จี วี ของคุณเนี่ยมีให้มากกว่าพันคะแนนอะนะคุณขึ้นแล้วนะไอ้พันคะแนนเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ตัวอย่าง นะครับจะเห็นว่านะครับเราบวกเพื่อนๆของเรารวมกันถึง หนึ่งพันหกร้อย มี หนึ่งพันหกร้อย คะแนนแสดงคนนี้ขึ้นขึ้นยังครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับคนนี้กลายเป็น เอส บี เอ ในเดือนถัดไปเรียบร้อยแล้วแล้วเป็น เอส บี เอ ดียังไงครับ เอส บี เอ ดีอย่างนี้ครับ เอส บี เอ ก็คือคุณเตรียมรับรายได้จากแผนนี้กลายเป็นแผนนี้ มันต่างไงดูดีครับจากเดิม จากเดิมหนึ่งสายได้รับชั้นเดียวหนึ่งสายกลายเป็นสองชั้นนะครับสามสายกลายเป็นสี่ชั้นหกสายกลายเป็นหกชั้นแล้วรับหกชั้นแบบตลอดชีวิตครับ นะครับถ้าเป็นแผนนี้นะครับแผนนี้จากเดิมเนี่ย บี เอ คือช่องนี้นะครับ เอส บี เอ จะกลายเป็นช่องนี้ครับงั้นตัวเลขที่คูณจะเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเป็น เอส บี เอ จะรับเงินมหาศาลรับเงินสูงขึ้นอย่างนี้เป็น บี เอ หรือเป็น เอส บี เอ ดีกว่ากันครับ
เอส บี เอ
เอส บี เอ ดีกว่าเห็นไหมครับมาดูตัวอย่างครับตัวอย่างนะครับเราอยู่นี่ครับ เราเรามีสามร้อยห้าสิบคะแนนพอเรามีสามร้อยห้าสิบคะแนนคิดในใจเลยครับเรามีกี่สายเงาทันที
หก
หกสายเงาเรามารอแล้วนะครับแต่คนนี้แต่คนนี้มีของจริงด้วยก็คือมีสายที่หนึ่งสายที่สองสายที่สามสายที่สี่สายที่ห้าและสายที่หกเขาก็มีของจริงหกมีเงาอีกหกดังนั้นเขามีกี่สายครับสิบสองสายงานถ้าเขาเป็น เอส บี เอ เขาเป็น เอส บี เอ เขารับเขารับตรงนี้ใช่ไหมครับได้กี่ชั้นครับหกชั้นลองมานับครับลองมานับครับหกชั้นคือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าและชั้นที่หกสรุปได้หมดไหมครับ
ได้หมด
หมดเลยครับเอาแต้มทั้งหมดตั้งคูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วคูณด้วยสี่สิบนี่ครับคูณด้วยสี่สิบ นะครับเป็นเงินของเขาครับ อย่างนี้เยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก ยังไม่พอครับ รับรายได้แผนที่สาม ดูแผนที่สามครับ มาดูแผนที่สาม แผนที่สามแผนนี้นะครับ ถ้าเป็น บี เอ ช่องนี้ ถ้าเป็น เอส บี เอ ช่องนี้ครับ นะ คะแนนเขาเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าคะแนนของเขาระหว่าง สองพัน ถึง สามพันเก้าร้อย ให้เอากี่เปอร์เซ็นต์คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณ แล้วแบ่งจ่ายให้ downline เขารับรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนแล้วนะครับ สุดยอดไหม นี่ขนาด เอส บี เอ เอส บี เอ ส่วนใหญ่ทำกันแค่เดือน สอง เดือนขึ้นแล้วนะครับ โอเค งั้นคนเข้าใหม่ๆ รับเลยครับ แผนที่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง และ สาม สาม แผนทันทีนะ พอขึ้น เอส บี เอ แล้วพลิกกลับมาดูอีกด้านหนึ่งครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ดูอันนี้นะ พอเป็น เอส บี เอ นะครับ ดูที่วงกลมอันนี้นะครับ เอส บี เอ ครับ เอส บี เอ มี สามร้อยห้าสิบ คะแนน เรามี สามร้อยห้าสิบ คะแนน พี จี วี มีเท่าไหร่นะ เป็น เอส บี เอ มี พี จี วี เท่าไหร่ครับ พัน คะแนนนะฮะ เตรียมรับรายได้ที่ สี่ และที่ ห้า นะครับ มันคืออะไรนะครับ ขอให้ซูมมาดูตรงนี้ ดูนี้นะครับ ดูนี้ อันนี้เขาเรียกว่า หนึ่ง เอส บี เอ คำว่า หนึ่ง เอส บี เอ สอง เอส บี เอ สาม เอส บี เอ คืออะไรครับ คือการสร้าง หนึ่ง สายงาน เอส บี เอ ครับ ดูตัวอย่างครับ นะ เราอยู่นี่ เราอยู่นี่ เราสร้างเพื่อนหนึ่งคนให้เป็นเหมือนเรา สร้างยังไงอ่ะ เราทำอย่างไร เรามี หนึ่งพัน คะแนน ก็ให้เพื่อนเราทำอย่างนั้นนะจำไว้เลยนะครับ เราทำอย่างไรก็ให้เพื่อนทำอย่างนั้น ถ้าอย่างนี้เราเรียกว่าเราสร้าง เอส บี เอ กี่สายครับ
หนึ่ง
หนึ่ง สายนะ แล้ว เอส บี เอ คนนี้ไปสร้างอีก อันนี้เรียกชั้นที่หนึ่ง อันนี้เรียกชั้นที่สอง ถัดไปไปเรียกชั้นที่สาม นี่เรียกว่าเราสร้างกี่สายนะ หนึ่ง สาย ถ้าสร้างอีกนี้เรียกสร้างสองสาย ถ้ามีอีกเรียกสร้าง
สาม
สามสาย อย่างนี้เรียกสาย อย่างนี้เรียกชั้น สังเกตนะฮะ ตรงชั้นเนี่ยเราเขียนว่า จี หนึ่ง ทำไมเรียก G รู้ไหมครับ เพราะมันคือกรุ๊ปทั้งกรุ๊ป เราเรียกว่า G ครับ นะ อันนี้เรียก จี หนึ่ง อันนี้เรียก จี สอง นี่เรียก จี สาม นะ กลับมาที่แผนครับ กลับมาที่แผนนะ สร้าง เอส บี เอ หนึ่ง สายได้กี่ชั้นครับ สี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งชั้น
หนึ่ง ชั้น ถ้าสองสายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สอง ชั้น ถ้าสามสายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สาม ชั้น จากภาพครับ จากภาพ เรามีกี่สายนะครับ
สาม
สาม สาย งั้นเราได้กี่ชั้น สาม ชั้น ก็เอา สี่เปอร์เซ็นต์ คูณชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง และชั้นที่สาม เรามาดูเงินครับ แผนที่สี่ครับ ทั้งหมดนะครับ มีวงกลมนะครับ มีวงกลมนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ วงกลมเราเท่าไหร่ครับ
สี่
หนึ่งพัน สิบสี่ คูณ หนึ่งพัน คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมคูณ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะชั้นที่หนึ่งคือ สี่เปอร์เซ็นต์ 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 คูณ สี่เปอร์เซ็นต์ คูณ สี่สิบ สี่สิบ คือค่าคงที่ ดังนั้นเฉพาะแผนนี้ได้เงินเท่าไหร่ครับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอด ยังไม่พอครับ ยังจ่ายแผนรายได้ที่ห้ารายได้ที่ห้าคืออะไรครับดูดีครับรายได้ที่ห้าเขาเรียกว่าโบนัสประจำตำแหน่งครับ คิดง่ายๆเลย ถ้ามี เอส บี เอ หนึ่งขาที่เรียกว่า เค บี เอ เนี่ยเอาไปเลย สองพัน นะครับ ถ้าเป็น ยู บี เอ คือมีสอง เอส บี เอ ครับ เอาไปเลย สามพัน ถ้าเป็น ที บี เอ ครับ มีสาม เอส บี เอ เอาไปเลย หกพัน เห็นไหมครับ งั้นตามตำแหน่งนี้เขามีสาม เอส บี เอ คือถือว่าเป็นตำแหน่ง ที บี เอ ครับ รับรายได้เพราะแผนนี้เท่ากับ หกพัน บาท หกพัน บาทนะ แต่วันนี้ยังไม่พอครับจำรายได้แผนที่สองได้ไหมที่ว่าแผนนี้รับตลอดชีวิตอะนะเขามีหกสาย เพราะอย่างลืมก็คือเขามีสามร้อยห้าสิบนี่มีการเป็นการการันตีไหมว่ามีหกขา หกขา ดังนั้นเขา สองเปอร์เซ็นต์ กี่ชั้นครับ หกชั้นได้แน่ๆ ถ้าสมมุติว่าไอ้ไอ้หกชั้นของคน แต่หกชั้นที่นี้ไม่ใช่หกชั้นกรุ๊ปนะครับ ไอ้กรุ๊ปเมื่อกี้คือหกชั้นแบบเป็นเป็นชั้นใหญ่ๆ แต่หกชั้นย่อยๆ คือชั้นแบบนี้ครับ ถ้าอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าชั้นตรงนี้แล้วมันรวบชั้นด้วย แล้วเขามีโอกาสได้นะครับ คือเอา volume ทั้งหมดคูณ สองเปอร์เซ็นต์ คือ สิบสี่ คูณพันคือ volume ทั้งหมดนะครับ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่สิบ ค่าคงที่ เฉพาะแผนนี้โดยประมาณรับเงินเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หมื่นบาท รวมทั้งหมดเขารับเงินเกือบเกือบ สี่หมื่น บาทต่อเดือนของการเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า ที บี เอ ดีไหมครับ ทั้งหมดใช้เวลานะครับประมาณไม่กี่เดือนครับ ก็สามารถมีรายได้ประมาณนี้แล้ว เรามั่นคงด้วยนะ อันนี้กลับมามองตรงนี้นิดนึงครับ ซูมมาครับ กลับมามองก็คือคุณเห็นตำแหน่ง ที บี เอ ไหมครับตำแหน่ง ที บี เอ สร้างกี่ เอส บี เอ ครับ
สาม
สาม ตำแหน่งถัดไปครับคือ อี บี เอ สร้างสามเหมือนกัน ถัดไปครับก็สร้างสามเหมือนกันเป็นกรุ๊ป Area ก็สามเหมือนกัน แต่พอเป็น Regional เป็นสี่ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันต่างยังไงนะครับ ต่างอย่างนี้ครับ ไอ้สามของ ที บี เอ เนี่ยให้ดู volume รวมครับ คือเขาบอก volume ประมาณ หกพัน จะเป็น ที บี เอ ถ้า volume หมื่นห้าพัน จะกลายเป็น อี บี เอ ถ้า volume สองหมื่นห้าพัน จะกลายเป็นกรุ๊ป ถ้า volume ห้าหมื่น จะกลายเป็น Area อ่า เรามาดูครับ ดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างนะ เราอยู่นี่ เรานะครับ สร้าง หนึ่ง สอง สาม สมมติเราสร้างไป สาม สมมติเราสร้างสี่เลยอ่ะ สร้างสี่ สร้างสี่ แต่ volume ทั้งหมดของเราเนี่ยมีแค่ ห้าหมื่น เอง ถ้า volume ห้าหมื่น เนี่ยเราเป็นตำแหน่งอะไรครับ
แอเรีย
Area เราเป็น Area อยู่นะครับ สมมติขาที่หนึ่งคือขานี้ ขานี้มี volume รวมกัน สองหมื่น ขานี้ volume รวมกันอีก สองหมื่น สองหมื่น บวก สองหมื่น คือ สี่หมื่น สี่หมื่น ไอ้ขานี้มีแค่ ห้าพัน เองอะ มัน มันถึง ห้าหมื่น ยัง
อย่าง
ยัง แต่ไปบวกตรงนี้อีก ห้าหมื่น เลยกลายเป็น เลยกลายเป็นห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แสดงว่าเป็น Area ไหมครับ
เป็น
เป็น Area แล้ว เป็น Area แล้ว พอเป็น Area แล้วได้ยังไงครับ มาดูแผนครับ แผนก็บอกว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่างไอ้สาม สาม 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 ตรงนี้คือจำนวนชั้นครับ ถ้าเป็น ที บี เอ ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สาม ชั้น ถ้าเป็น อี บี เอ ได้ สี่ ชั้น ถ้าเป็นกรุ๊ปได้ สี่ ชั้นและ สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ ห้า ครับ ถ้าเป็น Area ครับ ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ ชั้น แล้วได้ สามเปอร์เซ็นต์ อีกชั้นที่ ห้า ชั้นที่ หก ครับ มันใหญ่มากนะครับ ตรงนี้มันลึกมาก เราดูเงินได้ยังไงนะครับ กลับมาที่ตัวอย่าง นะ เราครับ ก็สมมุติมาดูตรงนี้เลย volume รวมเท่าไหร่นะ area ห้าหมื่น ห้าหมื่นคูณตัวเลข สมมุติคิดง่ายๆนะคือจริงๆมัน สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ชั้นละสาม สาม ใช่ไหมครับ แต่เราคิดแบบคร่าวๆ เอา สี่เปอร์เซ็นต์คูณครับ คูณค่าคงที่ สี่สิบ รับเงินเฉพาะแผนนี้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่น
แปดหมื่นบาท ถามมีแค่นี้พอไหม
พอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ มีตรงนี้ด้วยครับ แผนนี้จำได้ไหมแผนที่ห้า แผนที่ห้า ถ้าเป็น area เป็น area ครับ area
สามหมื่น
area ครับ area เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่น บาทครับ ดังนั้นครับ จึงบวกไปอีก สามหมื่น บาท เป็นแผนที่ห้า เห็นไหมครับ และยังไม่พอครับ จำแผนรายได้ที่สองได้ไหมครับ ไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองเป็นหกชั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสรับ สองเป็นหกชั้นทั้งหมดเลย ตัวเลขสมมุตินะ แต่มันมีโอกาสเพราะ Dynamic Compression ยิ่งองค์กรโตยิ่งมีโอกาสรับนะครับ เอา ห้าหมื่น ตั้งคูณ สองเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่สิบ จะรับเงินประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่น บาท รวมรายได้ทั้งหมดเอา แปดหมื่น บวก สามหมื่น บวก สี่หมื่น รับเท่าไหร่ครับ
แสน
แสนห้า area รับแค่อัพแสนห้านะครับ อันนี้แบบคิดแบบคร่าวๆ ในความเป็นจริง area ไม่รับแค่นี้นะ area ยังรับแผนที่หกด้วยครับ
กองทุนรถ
คือกองทุนรถยนต์ครับเขาเรียก pool bonus pool bonus คือ River มีกองทุนเท่าไหร่นะครับ เช่น volume River หมื่นล้านหมื่นล้านตั้นคูณ ศูนย์จุดห้า เอาหมื่นล้านคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดตามผมหมื่นล้านคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ พันล้าน ไม่ใช่หมื่นล้านคูณคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือร้อยล้านร้อยล้านนะ แต่ ศูนย์จุดห้า คือ ห้าสิบ ล้าน ถ้ามี area ห้าสิบ คนนะคิดง่ายๆเลย ห้าสิบ คน ห้าสิบ ล้านหาร ห้าสิบ ตกคนละ หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้านจ่ายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี เฉลี่ยก็คือเพิ่มอีกเดือนละเกือบแสน ดังนั้นคุณมีรายได้ต่อเดือนแสนห้าบวก pool bonus อีกเกือบแสนคุณรับเท่าไหร่ สองแสนกว่า เป็น area สร้างเมื่อกี้ก็บอกให้สร้างกี่คนนะ สร้างสามสายงานเป็น area รับเกือบรับสองแสนกว่า อย่างนี้อยากเป็น area ไหมครับ
ยา
อยากเป็น area ดีกว่าครับนะยังไม่พอครับตำแหน่งที่ผมชูให้ดูนะครับ นอกจาก area คือ regional regional คือสร้างกี่สายงานครับ
สี่
สี่ national สร้างกี่สายงานครับ
ห้า
ห้า inter สร้างกี่สายงานครับ หก หก สายงานเท่านั้นเองนะครับ คุณมีโอกาสมาดู pool bonus มาดู pool bonus นะครับ ถ้าเป็น regional นะครับ area รับแผนที่หก regional รับ หก กับ เจ็ด นะครับ national รับ หก เจ็ด แปด international รับ หก เจ็ด แปด เก้า เก้า คืออะไรครับ คือกองทุนสไตล์ชีวิตอิสระครับ เป็นคะแนนปันผลทั่วโลก วันนี้ Unilever ใหญ่มียอดขาย สอง ล้านล้าน ถ้า Unilever Network มียอดขายไม่ต้อง สอง ล้านล้านหรอก แสนล้าน แสนล้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของแสนล้านเท่าไหร่ครับ พันล้าน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยล้าน และเป็นยอดทั่วโลก อย่าลืมทั่วโลกนะ สมมติ ห้าร้อย ล้านมี ห้าสิบ คน หารครับ ห้าร้อย ล้านหาร ห้าสิบ ตกคนละ สิบ ล้านต่อปี International จึงมีรายได้มากกว่า ผมว่ามากกว่า สอง ล้านต่อปีอะ ต่อเดือน สอง ล้านต่อเดือน อย่างนี้อยากเป็นตำแหน่งอะไรครับ Inter Inter มีคนกี่คนครับ หก คน วันนี้แผนของเราจึงบอกว่าขอให้คุณมีขั้นต่ำ ซี วี ตัวเองเท่าไหร่ดี สามร้อยห้าสิบ และแนะนำเจอคนเอาจริงกี่คน หก คน โฟกัสนะครับ ให้เป็นตำแหน่งแรกคือ เอส บี เอ แล้วเป็นตำแหน่งถัดมาคือ ที บี เอ รับรายได้ เกือบเกือบสามถึงสี่ถึงห้าหมื่นบาทแล้วนะครับ แล้วก็เป็น Area เพื่อรับรายได้ประมาณ สองแสน บาท และสุดท้ายโฟกัสที่ International เพื่อรับรายได้หลักล้าน วันนี้แผนของเราจบเพียงเท่านี้ สุดยอดไหมครับ ดีไหมครับ ดีมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนนะครับ เอากระดาษแผ่นนี้ แผ่นนี้นะครับ เทียบลายของท่านซีล็อกไว้ แล้วใช้คู่กับ แผ่น ไอ ทเวล แผ่นนี้ที่จะมีอยู่แล้วในชุดสมัครนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีฝึกซ้อมในการแนะนำแผนการตลาดนะครับ โดยใช้เครื่องมือแบบนี้ทุกคนทำได้ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ สวัสดีสวัสดีครับ